ปฐมังปิตุกังชาตังทุติยังทันทะเมวจะตติยังเพตากันเจวะจตุทังอังกุสัมภวัง ปัญจมังสีสังชาตังยากาโรโหติสัมภโว ปินทุเอกังสุมามันตังปินทุทาอังกุสังยถาปินทุติธรรมาวิชาทันทะเอกาปินทุวิชานะเยทันทะเอกังสุมามันตังทันทะโทอังกุสังยถาทันติธรรมาวิชาทันทะเวทันทะวิชานะเย เพทาเอกังสุมามันตังเพทาโทอังกุสังยถาเพทาเพทาติธรรมาวิชาทันทะตีนิเพทาวิชานะเย อังกุเอกังสุมามันตังอังกุโทอังกุสังยถาอังกุติธรรมาวิชาทันทะจตุอังกุวิชานะเยศีลาเอกังสุมามันตังศีลาโทอังกุสังยถาศีลาติธรรมาวิชาทันทะปัญจศีลาวิชานะเยตีนิกตวานานาการังปัญจสัมภวังตีนิกตวานานาการังปัญจสัมภวัง ตีนิกตวานานาการังปัญจสัมภวัง ปรมังพินทุโรโปจะบังเกิดเป็น นะกาโรติสัมภโว ทุติยังทันทโรโปจะบังเกิดเป็นโมกาโรโหติสัมภ โว ตติยังเพทาโรโปจะบังเกิดเป็นพุทธกาโรโหติสัมภโวโชตังอังกุโรโปจะ บังเกิดเป็นทากาโรโหติสัมภโวปัญจมังเสยโรโปจะบังเกิดเป็นยะกาโรโหติสัมภโว นะกาโรกุกุสันโทโมกาโรโกนาคมโนพุทธกาโรกัสสโปพุทโธทากาโรคุโมพุทโธยะกาโรยะเมตโยปัญจพุทธานามามิหังนะกาโรกุกุสันโทโมกาโรโกนาคมโนพุทธกาโรกัสสโปพุทโธทากาโรคุโมพุทโธยะกาโรยะเมตโยปัญจพุทธานามามิหังนะกาโรกุกุสันโทโมกาโรโกนาคมโนพุทธกาโรกัสสโปพุทโธทากาโรคุโมพุทโธยะกาโรยะเมตโยปัญจพุทธานามามิหัง นะกาโรปฐมังชานังโมกาโรทุติยังชานังพุทธกาโรตติยังชานังทากาโรจตังชานังยะกาโรปัจจบังชานังนะโมพุทธายะละคังสัพพพุทเทหิเทสิตังนะกาโรรูปขันโทโมกาโรวิญญาณขันโทพุทธกาโรสัญญาขันโททากาโรสังขารขันโทยะกาโรวิญญาณขันโทปัญจพุทธานามามิหัง นะกาโรปฐมังชานังโมกาโรทุติยังชานังพุทธกาโรตติยังชานังทากาโรจตังชานังยะกาโรปัจจบังชานังนะโมพุทธายะละคังสัพพพุทเทหิเทสิตังนะกาโรรูปขันโทโมกาโรเวทนาขันโทพุทธกาโรสัญญาขันโททากาโรสังขารขันโทยะกาโรวิญญาณขันโทปัญจพุทธานามามิหัง นะกาโรปฐมังชานังโมกาโรทุติยังชานังพุทธกาโรตติยังชานังทากาโรจตังชานังยะกาโรปัจจบังชานังนะโมพุทธายะละคังสัพพพุทเทหิเทสิตังนะกาโรรูปขันโทโมกาโรวิญญาณขันโทพุทธกาโรสัญญาขันโททากาโรสังขารขันโทยะกาโรวิญญาณขันโทปัญจพุทธานามามิหัง อาลานาลหิตังเทวนาเทเวปุจิตังนานังกาบังเกนะมามิสุขตังชินะโมอนังปริชิตังโมอมตังมกาจิตังโมหัสสะปัญญานะโมจิตังนะมามิหัง พุทโธพุทธานังพุทธังพุทธังจักพุทธาภาสิตังพุทธังสุขตังชินังพุทธาภาสิตังนะมามิหังทาตนังสัพพทมนังธาตุพุตัง ปกาจิตังทัตนังสักขติภานังธาตุพุตังนะมามิหังยะถาชาติสังพุทธานังยะทันมาสัพพัญญานะ ยะสังฆะอนุปโตยะทินังนะมามิหังนาลานาหิตังเทวนาเทเวหิปูชิตัง นาตนังกามบังเกนะมามิสุขตังชินะโมอมานังปฏิชิตังโมอตังมกาจิตังโมสัพพัญญานะโมจิตังนะมามิหัง พุทโธพุทธานังพุทธังพุทธังจักพุทธาภาสิตังพุทธังสุขตังชินังพุทธาภาสิตังนะมามิหังทัตนังสัพพทมนังธาตุพุตังปกาจิตังทัตนังสักขติภานังธาตุพุตังนะมามิหังยะถาชาติสังพุทธานังยะทันมาสัพพัญญานะยะสังฆะอนุปโตยะทินังนะมามิหังนาลานาหิตังเทวนาเทเวหิปูชิตังนานังกาบังเกหินะมามิสุขตังชินัง โมหะมานังปริชิตังโมหะมะตังมะกาเจโมหะสัพพัญญานะโมหะจิตังนะมามิหังพุทโธพุทธานังพุทธตังพุทธัสสะพุทธาปัสสิตังพุทธตังตุกุตังจินังพุทธาปัสสิตังนะมามิหังทัตตนังสัพพะธัมมานังทัตตุพุทธังมะกาจิตังทัตตนังสักขะริพานังทัตตุพุทธังนะมามิหังยะถาชาลิสังทานายะถาสัพพัญญานายะถาสังฆาอนุปโตยะตังนะมามิหังปรมังนะโมโรโปจะ บังเกิดเป็น กุ ศ ลา ธัม มาวิชายเต ทุติยังพุทธโรโปจะ บังเกิดเป็นอ กุ ศ ลา ธัม มาวิชายเตตยังยาโรโปจะ บังเกิดเป็นอ ภะ ยา กะ ตา ธัม มาวิชายเต ปฐมังกุศลธรรมาโรปังบังเกิดเป็น ทุก ขังกาโรโหติสัมภโว ทุติยังอกุศลธรรมาโรปัง บังเกิดเป็น อนิจ จังกาโร โหติสัมภโว ตติยังอัพยากตาธัมมาโรปังบังเกิดเป็น อ นัต ตากาโรโหติสัมภโว ปรมังทุกขังโรโปจะ มะกาโรโหติสัมภโว ทุติยังอนิจจังโรโปจะ บังเกิดเป็นอากาโรโหติสัมภโว ตติยังอนัตตาโรโปจะบังเกิดเป็นอุกาโรโหติสัมภโว มะอะอุรักนังชาตังมะกาโรปุระกนังอากาโรธรรมะทังอุกาโรสังขาราคนังอิจตังละตนะตยมะอะอุรักนังชาตังมะกาโรปุระกนังอากาโรธรรมะทังอุกาโรสังขาราคนังอิจตังละนะตยัง มะอะอุรักนังชาตังมะกาโรปุระกนังอากาโรธรรมะทังอุกาโรสังขาราคนังอิจตังละตนะตยัง มะอะอุเมตตาจะมหาราชาสัพพะสเนหาจะปูชิโตสัพพะสุขาจะมหาลาภาสัพพะโกดาวินาสันติมะอะอุเมตตาจะมหาราชาสัพพะสเนหาจะปูชิโตสัพพะสุขาจะมหาลาภาสัพพะโกดาวินาสันติมะอะอุเมตตาจะมหาราชาสัพพะสเนหาจะปูชิโตสัพพะสุขาจะมหาลาภาสัพพะโกดาวินาสันติ นามัจจิตวาสีสิทธิโลกถังสีสัจจปทังสังกามังวันทามิตังสัทธานามัจจิตวาสีสิทธิโลกนาถังสีสัจจปทังสังกามังวันทามิตังสัทธา นะมัจจิตวาสีสิทธิโลกนาถังสีสัจจปทังสังกามังวันทามิตังสัทธา ธรรมเถโรธรรมกามธรรมคารุกถาโตธรรมสีธรรมราชาธรรมสามีจเตนะโมธรรมชาสกาลังอหังปฏิสุปุเรเยอะหตังมัตตปโตโสนะมะจเตนะโมอุตโมจตุโรพุทโธอุตโมธรรมเทสยิอุตโมโมกขตเตหังอุตโมตังนะมามิหัง ธรรมเถโรธรรมกามธรรมคารุตถาคโตธรรมสีธรรมยาธรรมสัมมาสามิจเตนะโมอามัญชาสกาลังอหังปฏิสุปุเรเย อะระหตังมัตตปโตโสนะมะจเตนะโมอุตโมจตุโรพุทโธอุตโมธรรมเทสยิอุตโมโมกขตเตหังอุตโมตังนะมามิหัง ธรรมเถโรธรรมกามธรรมคารุตถาคโตธรรมสีธรรมยาธรรมราชาธรรมสามิจเตนะโม อหังมัญชาสกาลังอหังปฏิสุปุเรเยอะระหตังมัตตปโตโสนะมะจเตนะโมอุตโมจตุโรพุทโธอุตโมธรรมเทสยิ อุตโมโมกขตเตหังอุตโมตังนะมามิหัง ธรรมเถโรธรรมกามธรรมคารุตถาคโตธรรมสีธรรมราชาธรรมสามิจเตนะโม อหังมัญชาสกาลังอหังปฏิสุปุเรเยอะระหตังมัตตปโตโสนะมะจเตนะโมอุตโมจตุโรพุทโธอุตโมธรรมเทสยิอุตโมโมกขตเตหังอุตโมตังนะมามิหัง ปฐมังมะโรโปจะบังเกิดเป็นอุกาโลโหติสัมภโวทุติยังอโรโปจะบังเกิดเป็นอากาโลโหติสัมภโวตติยังอุโรโปจะบังเกิดเป็นมะกาโลโหติสัมภโว อุทยธรรมิโนนาคามิอหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหังอัพยากตาธรรมานาคามิอหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหัง มัคคะภะเจตนานาคามิอรหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหังอุทยธรรมิโนนาคามิอรหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหัง อัพยากตาธรรมานาคามิอรหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหังมัคคะภะเจตนานาคามิอรหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหัง อุทยธรรมิโนนาคามิอรหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหัง อัพยากตาธรรมานาคามิอรหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหัง มัคคะภะเจตนานาคามิอรหันตังสัตถโพชังคาปัจจุบันนานามามิหัง ปฐมังอุโรโปจะบังเกิดเป็นมะกาโลโหติสัมภโวทุติยังอโรโปจะบังเกิดเป็นอะกาโลโหติสัมภโวตติยังมะโรโปจะบังเกิดเป็น อุกาโลโหติสัมภโว มะอะอุระขณังชาตังมะกาโรพุทธคณังอากาโรธัมมะคังอุกาโรสังฆะคังอิตังละตันนะตะยังมะอะอุระขณังชาตังมะกาโรพุทธคณังอากาโรธัมมะคังอุกาโรสังฆะคังอิเจตังละตันตะยังมะอะอุระขณังชาตังมะกาโรพุทธคณังอากาโรธัมมะคังอุกาโรสังฆะคังอิเจตังละตันตะยัง มะอะอุเมตตาจะมหาราชาสัพพะสนิหายะภูจิโตสัพพะสุขาจะมหาลาภสัพพะโกธาวินาสันติมะอะอุ เมตตาจะมหาราชาสัพพะสนิหายะภูจิโตสัพพะสุขาจะมหาลาภสัพพะโกธาวินาสันติมะอะอุเมตตาจะมหาราชาสัพพะสนิหายะภูจิโตสัพพะสุขาจะมหาลาภสัพพะโกธาวินาสันติ นามัจจิตวาสีสิทธิโลกนาถังสีสัจจปังสังฆมังวันทามิตังสัทธานามัจจิตวาสีสิทธิโลกนาถังสีสัจจปังสังฆมังวันทามิตังสัทธานามัจจิตวาสีสิทธิโลกนาถัง สีสัจจปังสังฆมังวันทามิตังสัทธา ธรรมเสวธรรมกังธรรมะคารุตถาคตธรรมสีอมนาจามสามียเตนะโมอัมพัสการังอาหังปริสุภุเยอาตัมมะพุโตโหนมายเตนะโมอุตโมจโรพุทโธธโมนุเทสยิ ธโมโมฆะตะแถงอุตตนะมามิธรรมเสวธรรมกังธรรมะคารุตถาคตธรรมสีธรรมยาชาธรรมสามียเตนะโมอัมชาสการังอาหังปริสุภุเยอาตัมมะพุโตโหนมายเตนะโม อุตโมจโรพุทโธธโมนุเทสยิโมโมฆะตะแถงอุตตนะมามิธรรมเสวธรรมกังธรรมะคารุตถาคตธรรมสีธรรมยาชาธรรมสามียเตนะโมอัมชาสการังอาหังปริสุภุเย อาตัมมะพุทโธโหมายเตนะโมอุตโมจโรพุทโธธโมนุเทสยิโมโมฆะตะแถงอุตตนะมามิหัง ธรรมเทโรธรรมกามธรรมะขาดุตาโตธรรมสิธรรมยาธรรมสัมสามิยเตนะโมอัมยาสการังอหังปริสุโประเยอาตัมมะโตโหนมายเตนะโมอุตโมจโรพุทโธอุตโมนุเทสยิโมโมฆะตะแถงอุตตะตังมามิหัง ปะทมังมาอัฏฐโรโปจะ บังเกิดเป็นศีสะนิสยาอังการวิชายเตทุติยังอาอัฏฐโรโปจะบังเกิดเป็นมัชเชนิสยาอังการวิชายเต ตติยังอุอัฏฐโรโปจะบังเกิดเป็น ปาฐนิสยาอังการวิชายเต จตุทังมาเสสะโรโปจะบังเกิดเป็นอัฏฐจันทนิสยาอังการวิชายเต ปัจจมังอาเสสะโรโปจะ บังเกิดเป็นพินทุนิสยาอังการวิชายเต ชัตมังอุเสสะโรโปจะบังเกิดเป็นนวัฏนิสยาอังการวิชาย เต ตีเนคารังกาลานิสยานามอังกาลาสิยปนังโหติสัมภวังตีเนคารังกาลานิสยานามอังกาลาสิยปนังโหติสัมภวังตีเนคารังกาลานิสยานามอังกาลาสิยปนังโหติสัมภวัง ชัตถกตนิสยังกาลานุภาวังสุขังพลังเตโชชโยสุขังอวหังโหนตุชยมังคะลังชัตถกตนิสยาอังกาลานุภาวังสุขังพลังเตโชชโยสุขาวหังโหนตุชยมังคะลัง ชัตถกตนิสยาอังกาลานุภาวังสุขังพลังเตโชชโยสุขาวหังโหนตุชยมังคะลัง ปฐมังนะวาทะนิสยังการโรโปจะ บังเกิดเป็นสุญญกาโรโหตุสัมภโว นะมามิโชติปรมัตสุญญานามิสุญญังปรมัตเทสังนามามิสังปรมัตสุญญาญามิสังนามามิพุทธังนามามิโชติปรมัตสุญญานามิสุญญังปรมัตเทสังนามามิสังปรมัตสุญญาญามิสังนามามิพุทธังนามามิโชติปรมัตสุญญานามิสุญญังปรมัตเทสังนามามิสังปรมัตสุญญาญามิสังนามามิพุทธัง ทุยังสุญญากาโรโปจะ บังเกิดเป็นมหาสุญญากาโรโหติสัมภโว นะมามิโชติปรมัตสุญญานามิสุญญังปรมัตเทสังนามามิสังปรมัตสุญญาญามิสังนามามิพุทธังนามามิโชติปรมัตสุญญานามิสุญญังปรมัตเทสังนามามิสังปรมัตสุญญัง ญาญามินัตสังนามามิพุทธังนามามิโชติปรมัตสุญญังนามิสุญญังปรมัตเทสังนามามิสังปรมัตสุญญาญามิสังนามามิพุทธัง ตติยังมหาสุญญา กาลโรปัง นิพพานังปรมังสุญญัง นะมามิโชติปรมัตสุญญังนามิสุญญังปรมัตเทสังนามิสังปรมัตสุญญาญามิสังนามามิพุทธังนามามิโชติปรมัตสุญญังนามิสุญญังปรมัตเทสังนามามิสังปรมัตสุญญาญามิสังนามามิพุทธังนามามิโชติปรมัตสุญญังนามิสุญญังปรมัตเทสัง นามามิเทสังปรมัตสุญญังยังยังปรมัตเทสังนามามิพุทธังปรมังพินโทนิสยังกาลโรโปจะ บังเกิดเป็นสุญญกาโรโหตุสัมภโว นะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมามิสุญญังปรมัตเทสังนะมามิสังปรมัตสุญญังยังมิสังนามามิพุทธนามามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตเทสังนะมามิสังปรมัตสุญญังยังมิสังนามามิพุทธนามามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตเทสังนะมามิเทสังปรมัตสุญญังยังมิสังนามามิพุทธัง ทุยังสุญญากาลโรโปจะ บังเกิดเป็นมหาสุญญกาโรโหตุสัมภโว นะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตเทสังนะมามิสังปรมัตสุญญังยังมิสังนามามิพุทธนามามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตเทสังนะมามิสังปรมัตสุญญังยังมิสังนามามิพุทธนามามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตเทสัง นะมามิเทสังปรมัตสุญญังยังมิสังนามามิพุทธังตติยังมหาสุญญากาลโรปัง นิพพานังปรมังสุญญัง นะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิเทสังปรมัตถสุญญังยังมิสังนะมามิพุทธังนะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมามิสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิเทสังปรมัตถสุญญัง ยังยังมนัตสังนะมามิพุทธังนะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมามิสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิเทสังปรมัตถสุญญังยังยังมิสังนะมามิพุทธัง ปรมังอัฏฐจันทานิสยังการะโรโปจะ บังเกิดเป็นสุญญากาโรโหติสัมภโว นะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิสังปรมัตถสุญญังยังมิสังนะมามิพุทธังนะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิสังปรมัตถสุญญังยังมิสังนะมามิพุทธัง นะมามิโชติปรมัตถสุญญังนะมิสุญญังปรมัตถเทสังนะมามิสังปรมัตถสุญญังยังมิสังนะมามิพุทธังทุกยังสุญญากาโรโปจะ บังเกิดเป็นมหาสุญญกาโรโหติสัมภ โว นามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปราสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปราสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปราสุญญังญาณสังนามามิพุทธัง ตติยังมาสุญญการะโรปัง นิพพานังปรมังสุญญัง นามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธัง ปรมังปาทะนิสยะ อังการโรโปจะ สุญญกาโรติสัมภโว นามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธัง ทุยังสุญญังการะโรโปจะ บังเกิดเป็นมหาสุญญกาโรติสัมภโว นามามิโชติปรามัตสุญญังนามามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธัง ตติยังมหาสุญญังการะโรปัง บังเกิดเป็นนิพพานังปรมังสุญญัง นามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธัง นามามิโชติปรามัตสุญญังนามามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธังนามามิโชติปรามัตสุญญัง นามามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธัง ปฐมังสีสะนิสยาอังการะโรโบจะ บังเกิดเป็นสุญญกาโรติสัมภโว นามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธัง ทุยังสุญญังการะโรโปจะ มหาสุญญกาโรติสัมภโว นามามิโชติปรามัตสุญญังนามามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญัง ญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามัตสุญญังนามิสุญญังปรามัตเตสังนามามิเตสังปรามัตสุญญังญาณสังนามามิพุทธังตติยังมหาสุญญังการะโรปัง นิพพ นังปะมังสุญ ยัง นามามิโชติปรามาตสุญญังนามิสุญญังปรามาตสังนามามิสังภวสุญญังนามิสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามาตสุญญังนามิสุญญังปรามาตเตสังนามามิเตสังภวสุญญัง ยังยาวนาเตสังนามามิพุทธนามามิโชติปรามาตสุญญังนามามิสุญญังปรามาตเตสังนามามิสังภวสุญญังนามิสังนามามิพุทธัง ตติยังมหาวคังนิติตัง อิมัสมิงกายเกสาโลมานะขาทันตาตโจมังสังนะหารุอัติอิติมินชังวกังหัตยังยากนังกิโลมกังเปียกังปปาสังนันตังอัตตกุณังอุทาริยังกลิสังมัททุขังปิตังเสปังมุโพโลหิตังยโตเมโตสุวสาเกโรสิงกานิกาลาติกามุทังมรเกนุยุงกันติ